ไหนใครโสดยกมือขึ้น6ราศีรอยกระทงปีนี้จะไม่เหงาจะมีคนดีๆเข้ามาให้จับมือกันไปลอยกระทงหวานชื่นกลุง้งกลิงสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์พัดรับดูดวงพัดโฮโลทาลอดจะมีราศีใดกันบ้างเดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลยนะครับราศีกุม ราศีกรกฏราศีกันราศีพฤษภราศีเมถุนและราศีมังกรครับคนโสดจะไม่โสดแล้วลาแล้วความโสด ลงจากคารทองสักทีรอยกระทงปีนี้จะได้มีความรักดีๆจากคนดีๆเข้ามาจับมือควงแขนกันไปลอยกระทงบรรยากาศบอกเลยหวานเจี๊ยบรักกันออกหน้าออกตาเต็มคาราเบลถ้าชอบกากดหัวใจกดติดตามกดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับ